วัดโตนดหลายตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ภายในวัดมีโบราณสถานสำคัญคือ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือดอกบัวตูม รูปทรงแปลกไปกว่าทรงพุ่มข้าวบินของสุโขทัยโดยทั่วไป แต่เดิมเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ที่พังทลายลงมา จนไม่เหลือร่องรอยของรูปแบบเดิม ต่อมาได้รับการบูรณะใหม่ โดยเข้าใจผิดว่า เมืองชัยนาทที่จังหวัดชัยนาทเคยเป็นเมืองที่พระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์สุโขทัยเคยมาครอง ตามที่กล่าวถึงในหนังสือโบราณชินการมาลีปกรณ์ จึงได้มีการบูรณะเจดีย์องค์นี้ให้เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือดอกบัวตูมที่มีอยู่ในศิลปะสุโขทัย สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน